ถ้าอยากฝึกสำเนียงฝึกภาษาภายใน 3 เดือน ทำยังไงดีอะ สวัสดีครับผมเจตนิพัทธ์นะครับเรียกเจตกันได้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตชีวิตกัน ถือว่าเป็น challenge หนึ่งของชีวิตเลยนั่นก็คือผมได้ทำงานพาร์ทไทม์แล้วครับ เป็นพาร์ทไทม์งานอะไรงานอะไร พนักงานโรงหนังครับผม ซึ่งจะบอกว่าพนักงานโรงหนังธรรมดาก็ไม่เชิงนะฮะเขาเป็น requirement เลยว่าต้องการคนที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ทำงานอยู่แถวห้างแถวย่านเพลินจิตนะครับ อุบไว้ยังไม่บอกนะเดากันไว้เดาๆได้เลยนะครับและส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็น box office นะครับหรือว่าพนักงานขายตั๋วนั่นเองเป็นเหมือนกับตรงหน้าเคาน์เตอร์ครับแล้วก็ไปซื้อตั๋วกันตรงนั้นนะครับลูกค้าหลายๆคนเนี่ยก็จะมายืนคุยกับเรานะครับมาออกตั๋วให้แนะนำตั๋วหนังยังไงมีอะไรขายบ้างมีป๊อปคอร์นมีแพ็กเกจคือมันไม่ใช่แค่ต้องมาขายตั๋วนะครับออกตั๋ววันนี้อะไรอย่างนี้รับมือกับลูกค้าชาวต่างชาติด้วยครับต้องมานั่งคุยกับเขาต้องมาอธิบายเขาคุยภาษาอังกฤษคือต้องเจอกันเกือบทุกวันนะครับ almost every day ที่ have a conversation with foreigners แบบบ่อยมากต้องเจอบ่อยมาก Hey you, can you recommend the movies? Is the movie available today? ถามถามถามเราแล้วก็ต้องคุยคุยใช้สื่อสารคือในการสื่อสารบ่อยๆครับเพราะว่าเขาอะอยากรู้ไงอยากเข้าใจว่าเออตรงนี้มันมีอันนี้นะมันมีหนังรอบนี้นะแล้วก็ต้องโต้ตอบให้เขาแบบเขา understand ให้ได้ อันนี้แหละคือประเด็นสำคัญที่ผมอะสมัครงานได้ เพราะว่าคุยกับเขารู้เรื่องตอนนั้นอะผมไปสัมภาษณ์แล้วเขาก็อธิบายว่าเฮ้ยงานคุณนะต้องเจอแน่นอนการที่คุยกับฝรั่งเนี่ยอะไรอย่างงี้ต้องเจอแน่นอน ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ต้องมีถ้าคิดดูไปแล้วแบบพูดไม่เป็นอะไรเงี้ยต้องทำยังไงต้องเรียก supervisor มาคุยไม่ไม่ไม่เราก็ต้องพูดให้ได้จริงไหมองค์กรไหนองค์กรเนี่ยเขาต้องการคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ใน way ในการที่แบบภาษาอังกฤษมีผลต่อการทำงานเนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำให้รู้สึกว่าเราอะต้องพัฒนาตัวเองตลอด อย่างที่เกริ่นตอน intro เลยทำไมต้องเรียนภาษาอังกฤษ 3 เดือน คือ 3 เดือนเนี่ยบอกว่าการทำงานน่ะไม่ใช่เวลาที่สั้นแล้วก็เร็วจนเกินไป ผมว่าคนที่พร้อมจะฝึกพื้นฐานแล้วก็อยากจะทำงานเนี่ยเหมือนกับที่ผมไปทำเนี่ยอะไรเงี้ยเขาก็ต้องการฝึกให้เร็วที่สุดใช่ไหมฝึกสำเนียงได้เอาจริงการฝึกภาษาอังกฤษที่แนะนำนะครับก็จะเป็นพวกคำศัพท์ แล้วก็การสื่อสารเป็นหลักเลย grammar เนี่ยไม่ต้องเน้นนะครับในการทำงานของเราเนี่ยเราจะเน้นสื่อสารกันกับคนอื่นชาวต่างชาติมากขึ้นเนาะถ้าใครที่แบบโฟกัสด้านแบบ speaking รัวๆเนี่ยโฟกัสที่คำศัพท์ แล้วก็การสื่อสารเป็นหลักนะครับพวก accent การออกเสียงเนี่ยสำคัญมากๆเลย สิ่งหนึ่งมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับวันนี้นะก็คือนี่เลย eng breaking นะครับนี่ครับหลักสูตรภาษาอังกฤษที่จะทำให้ทุกคนสามารถฝึกได้ภายใน 3 เดือนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง eng breaking กันดีกว่าเนาะนี่ข้างในครับด้านใน proof มาแล้วด้านในนี่จะมีของมาเต็มเลยครับของ eng breaking ที่เขาส่งให้มาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับนี่ครับมีแถมสติกเกอร์มาด้วยสวยสันสวยงามเห็นไหมตอนเด็กๆครับแล้วก็มาแปะหน้าจอข้างหน้านะแถวตู้เย็นเนี่ยแล้วแม่ก็ถามว่าเอามาแปะทำไมเป้าหมายการเรียนภาษาอังกฤษนี่ครับเขาจะให้เขียนก่อนเลยว่าแบบว่า target objective ของคุณเนี่ยคุณอะต้องการเรียนเพื่ออะไรกำลังใจคือปัจจัยหลักในการเรียนภาษานะครับ eng breaking กล่าวมา ค่อยเขียนลงไปนะครับใครมีเป้าหมายอะไรก็ลองเขียนลงไปนะโห หนาเลยเล่มนี้สุดยอดแผนปฏิบัติครับผมนี่เห็นไหมแผนปฏิบัติเนี่ยมันก็จะเปิดมาครับ สวัสดี นี่นี่อธิบายละเอียดมากครับผมแผนปฏิบัติ อันนี้อยากจะบอกว่าแผนปฏิบัติตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าเออวันหนึ่งเนี่ยเราต้องฝึกแบบไหนฝึกอะไรบ้างนะครับเพื่อเป็น guideline ของแต่ละวันนะว่าเราเออต้องฝึกแบบนี้ฝึกภาษาอังกฤษอย่างนี้ อย่างเช่นสมมุตินะครับ checklist วันแรกเนี่ยเขาจะบอกว่า lesson 1 introduction เข้าไปฟังเชิงลึกและพูดตามให้ทันอะไรอย่างนี้อ่านรูปแบบประโยคที่สำคัญนะครับเอาจริง guideline ในการเรียนเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าบางคนเนี่ยจะไม่รู้นะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะฝึกแบบไหน เริ่มต้นยังไงดี เวลาเราจะเริ่มต้นภาษาอังกฤษเนี่ยไอแผนปฏิบัติตัวนี้เนี่ยก็จะแนะนำเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่ course book นั่นเอง และนี่ครับ นี่ Course Book Eng Breaking นะครับ เป็นหนังสือเรียนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็หนาอยู่เหมือนกันประมาณนี้ คือหน้าปกใหม่เวอร์ชันใหม่สวยมาก เขาอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน2022 นะครับ สวยมากเลยเวอร์ชันใหม่ล่าสุด น่าเรียนมากเลยครับเอาจริงแกะมาแล้วเนี่ย แล้วเขาจะฝึกกันแบบไหนคำถามทุกคนก็จะงงสงสัยอยู่ตอนนี้เนาะเออก็จะอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนเลยนะครับเขาโฟกัสเทคนิคการเรียนรู้แล้วก็การฝึกฝนเนี่ยอยู่ประมาณอยู่ 3 เทคนิคครับผม ก็คือ1เนี่ยก็คือการฟังเชิงลึกฝรั่งพูดหรือว่าฟังสิ่งที่บทเรียนเราพูดมาเรื่อยๆฟังฟังฟังจนเกิดการจดจำนั่นเองนะครับนี่คือเทคนิคแรกนะครับ ซึ่งการฟังเนี่ยก็จะฟังจากระดับความเร็วไปช้าหรือยังไงเนี่ยมันก็จะมีแบ่งระดับไปนะครับเทคนิคที่ 2 ก็คือเทคนิคการพูดตามให้ทันนั่นเองนะครับชัดๆตามตรงตัวเลยก็คือเหมือนพูดตามสิ่งที่เขาพูดมา อย่างเช่นเขาบอกว่า hello good morning เราก็ต้องพูดตามครับ hello good morning เทคนิคที่3นี่ก็คือการโต้ตอบอย่างรวดเร็วนะครับคือมันก็เหมือนกับการฝึก conversation จริง ๆ เลย หลังจากที่เราลองฟังแล้ว เราลองพูดแล้ว สุดท้ายก็ต้องลอง practice จริง ๆ ก็คือการโต้ตอบ conversation create conversation ขึ้นมาเองนะฮะ พูดอะไรมาแล้วพูดโต้กลับไปอะไรประมาณนี้ ก็คือ 3 เทคนิคหลักๆของ eng breaking นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเนื้อหาจริง ๆ ของ eng breaking นะครับเดี๋ยวเราไปลอง demo กันในนี้กันดูครับ ไปกันเลย
ตอนนี้เรามาที่หน้าแรกของ eng breaking กันแล้วนะครับ ทุกคนจะสังเกตว่านี่แหละ นี่หลักสูตรของฉันนี่ eng breaking Break Your English Barrier English สื่อสารขั้นพื้นฐานอย่างคล่องแคล่วกับเจ้าของภาษา หลังฝึกฝนภายใน 144 ชั่วโมงก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนี่ว่า เอ้ยลองคลิกเข้าไปกันเลยมา ปุ๊บครับกดไปเรียนทันทีนะครับ นี่ครับ มันจะบอกว่ามันมี 25 lessons บอกเลยว่า eng breaking เวอร์ชันนี้เนี่ย มันมีหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆเนี่ย รวมคร่าวๆหัวข้อที่สามารถใช้ได้จริงเนี่ยประมาณ 36 หัวข้อนะครับ เปิดมาปุ๊บแล้วจะเจอ lesson 1 introduction นะครับ ฝึกการฟังเชิงลึกกันก่อนเลย คือเทคนิคหนึ่งที่ผมบอก
This is my friend, Felice Lachlan. Felice, this is Peter.
No. Australia. I'm just here on holiday.
มันก็จะมีเหมือนกับคนพูดให้เราฟังแล้วเราก็ฟังฟังฟังว่าเออเขาพูดประมาณไหนนะอะไรอย่างนี้นะครับ มาดูขั้นตอนที่ 2 กันแบบ native speech ดีกว่า ที่เราพูดกันแบบ native จริงๆอะ
Nice to meet you too, Felice. That's a pretty name. How do you spell that?
Felice.
Felice.
It means happy in Latin.
ขั้นตอนที่ 2 ครับ ฝึกฟังตัวอย่างคำตอบ ฝึกฟังตัวอย่างคำถามและคำตอบ อันนี้เนี่ยเราต้องฝึกลองตอบเขาบ้างอะสมมุติเขาถามนะ
Who is Felice?
She is Anna's friend.
She is Anna friends. Felice is a friend of Anna.
Felice is a friend of Anna.
เรามาลองฝึกโต้ตอบอย่างรวดเร็วกันดีกว่า
Who is Felice?
She is Anna friend. Felice is a friend of Anna. อุ๊ย มาแล้ว
Who is Anna introducing to Peter?
She introducing Felice. Anna is introducing Felix to Peter. อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ยิ่ง step สุดท้ายเนี่ย เราพูดคล่องแค่ไหน ก็คือเราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเท่านั้นนะครับ และอย่างหนึ่งมันมีมากถึง 25 หลักสูตร โอ้โห ถ้าฝึกเสร็จเนี่ยสามารถคุยได้ลื่นแหละ เพราะว่าเราตั้งใจฝึกจริงๆ มันก็จะรู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันควรจะโต้ตอบประมาณไหน เอาละครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำแอป eng breaking อันนี้ใหม่มากๆ
ถ้าใครไม่มีคอมเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่า eng breaking เนี่ยตอนนี้เขามีแอปแล้วนี่ครับแอป eng breaking นี่ขอลดแสงนิดนึง เปิดเข้าไปปุ๊บนี่ครับแอปเป็นแอปฝึกภาษาอังกฤษของ eng breaking นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีแอปเรียบร้อยแล้วดูไฮเทคขึ้นมากเลย มาเข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวขอล็อกอินแป๊บนึงนะครับ เป็นชื่อของผมแอปเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกฝึกในคอมแบบผมนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่มีคอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีมือถือใช่ไหมซึ่งฟีเจอร์เด่นๆของแอปเนี่ยมันก็จะมีflashcard และก็ quiz ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูกันนิดนึงมา vocabulary of food ดีกว่าเฮ้ยเราอยากกินพอดีเลย ยังไม่กินข้าวเย็นเลยครับ เห็นไหมเฮ้ย question one หน้าตาแบบนี้น่าจะเป็นอะไรครับ steak แน่ต่อไป french fries สลัดเฮ้ย roast beef ปะ9เต็ม10อุ้ยเราผิดอะไรวะ เฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราผิดอะไร โอ้โห flashcard เราพลาดไปนิดนึง เรามาลองอีกอย่างนึงก็คือ quiz นะฮะ quiz game เอา quiz game Xmas มาลองฟังกัน
Some people say Ivan looks like Michael Jackson.
Ivan is similar in appearance to Michael Jackson. เขาบอกว่า what do some people mean? Some people say I might look like. Look like ก็คือมันคล้ายๆครับ แล้วก็ similar ก็คล้ายๆกับคำว่า look like เป็น synonym นะครับ เป็นคำเหมือนนะ แล้วก็ไป similar. He knew no one in the new class. He knew no one แสดงว่าเขาไม่รู้จักใครเลยครับ He did not know anyone in the new class ครับผมตอบงี้ นี่ได้ 18เต็ม20 นะครับ นี่ก็ตีไปประมาณ 90%นะครับโหก็ถือว่าเยอะ นี่ครับ eng breaking เนี่ยก็มีอีกระบบหนึ่งก็เรียกว่าระบบ Arena นะครับ ฝึกการพูดตอบโต้แบบ real time แล้วมันก็จะคิดเป็นคะแนนนะครับ เต็มร้อยว่าเนี่ยเราฝึกพูดตรงเนี้ยเราได้กี่เปอร์เซ็นต์challenge หน่อย I want a pet.
Please, Mom, can I have a shark? It can live in our bathtub.
เขาได้ 65 คะแนนใช่ไหม มา No, sharks have sharp teeth. I don't want a shark to eat me. 94 คะแนน มาดิ มาดิ No, lions roar. You can't sleep with a lion in your room when you are grown up.
เอ้าเราพูดเร็วไป <laughs> อันนี้ก็เป็นระบบแอปคร่าวๆนะครับ ที่แอป eng breaking มีเนี่ยก็ถือว่ามันอยู่เหมือนกันมันรู้สึกว่าการฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่แค่การท่องจำคำศัพท์อีกต่อไปแล้วครับ มันเป็นสิ่งที่สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง และเราก็สามารถสนุกไปกับการเรียนรู้ของมันได้นะฮะ ก็สามารถล็อกอินได้หลายที่นะ ไม่ใช่แค่โทรศัพท์นะ นี่ครับ มี iPad ด้วยนี่เห็นปะแอป eng breaking มี iPad ให้ปั๊บเข้าสู่ระบบตรงนี้ iPad มา มีมือถือ เอ้าก็ทำอะไรก็ได้ มีมือถือคอม iPad สามารถเข้าได้ทุกที่ครับ แค่มีอุปกรณ์เป็น device ก็สามารถใช้ได้ทุกอย่างเลย แล้วฝึกพวกนี้ฝึกไปแล้วจะรู้ได้ไงว่าเราถึงไหน process เป็นยังไง เดี๋ยวนี้มีระบบ notification แล้ว หรือว่า reminders email นั่นเอง เดี๋ยวเขาก็จะส่งอีเมล tracking process ของเรามาว่าเราเรียนค้างไปประมาณไหน มันก็จะมี process tracking เข้ามาหาอีเมลของเรานะครับทำให้เราสามารถalert อยู่ตลอดเวลา รู้ว่าต้องเรียนตรงไหนอะไรยังไง เราจะได้ไม่ลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ยต้องเรียน อันนี้มันก็จะ tracking your learning ตลอดเวลานะครับ ราคาเนี่ยก็ถือว่าจับต้องได้มาก ๆ เลย ราคา1,490 บาทในการลงทุนเพื่อการเรียนรู้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นราคาที่จ่ายและคุ้มค่าครับสำหรับผมนะ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ผมลองแนะนำหลักสูตรการเรียนภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐานให้กับทุกคนไปนะครับ และแถมการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันโคตรส่งผลสำคัญต่อการทำงาน การใช้ชีวิต ยิ่งเรียนไวก็ยิ่งดีครับผม โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าการที่เราต้องตามให้ทันโลกเนี่ยมันสำคัญกว่าที่โลกต้องตามเรานะครับ เพราะว่าโลกเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว เราก็ต้องรีบๆพัฒนาตัวเองนะครับ การฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยเป็น factor หนึ่งเลย ที่จะทำให้เรามีความก้าวหน้าในการทำงาน หรือว่าในอาชีพสายงาน pathway ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยผมก็ขอบคุณ eng breaking นะครับที่มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะครับ มาแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆเลยอ่ะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับ มีอัปเดตชีวิตอีกก็จะมาแนะนำกันเองนะครับ สิ่งดีๆให้กับพวกเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe ให้ด้วยตรงนี้นะครับบ๊ายบาย